สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 17:30 น.ที่ JKN 18 Top News แบบนี้กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top ค่ะ วันนี้หัวข้อของเราคือ เจ็บคอเป็นเรื่องใหญ่ เอ๊ะมันยังไงกันคะดร.คะเจ็บคอมันก็ดูเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องใหญ่พี่
ไม่เหรอค่ะ เจ็บคอเป็นเรื่องใหญ่มันใหญ่ยังไงคะ
เจ็บคอที่เราเคยคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆอะค่ะ
ค่ะเป็นหวัดอะ
อาจ จะทำให้เราอะกลายเป็นโรคหัวใจเฉียบพลันนะ
ค่ะ
ลิ้นหัวใจรั่ว หรือว่าไตอักเสบหรือว่าไตวายเฉียบพลันก็ได้เราก็ต้องให้ความสำคัญกับการเจ็บคอมากๆ
โอ้ยอันนี้ใหญ่จริงค่ะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงถ้าไปถึงเรื่องหัวใจด้วยเนี่ยนะคะคือพูดแล้วก็เริ่มกลัวเพราะว่าเราจะมีอาการเจ็บคอบ่อยเพราะว่าเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอมาฟังว่าตายแล้วเจ็บคอมันไปถึงเรื่องใหญ่เลยพี่ตัดทอนซิลตั้งแต่อายุ16ได้นะคะเข้าวงการมาเพราะฉะนั้น
เรื่องใหญ่ยัง
เขาเรียกว่ายุคที่จารุณีอายุ16ตอนนั้นเนี่ยทางการแพทย์เขาฮิตค่ะฮิตที่จะแบบพอใครเป็นทอนซิลมาตัดหมดเลยตัดค่ะเพราะฉะนั้นใครที่รุ่นเดียวกันเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่มีทอนซิลอยู่เหมือนกันค่ะทีนี้พอไม่มีทอนซิลเนี่ยทำให้เราเป็นภูมิแพ้และเจ็บคอบ่อยมันอันตรายไหมคะถึงเรื่องใหญ่นั่นอะหัวใจอะค่ะ
คือ จริงๆอ่ะมันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดยากมากเพราะว่าทางการแพทย์แผนปัจจุบันกับศาสตร์ชะลอวัยอ่ะเราอาจจะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะแผนปัจจุบันบอกว่าเกณฑ์หลักๆที่คุณหมอค่ะใช้ประกอบการพิจารณาการตัดต่อมทอนซิลก็คือผู้ป่วยต้องมีข้อบ่งชี้ค่ะคนที่ทอนซิลอักเสบต้องมีข้อบ่งชี้ว่า1อาจจะมีการคือทอนซิลอักเสบมากกว่า7ครั้งใน1ปีหรือเกินกว่า3ครั้งติดกัน2ปีหรือ3ครั้งติดกัน3ปีในการอักเสบตรงนี้เนี่ยต้องได้รับการตรวจจากแพทย์ค่ะและก็ต้องได้รับการยืนยันว่าเป็นเรื่องของต่อมทอนซิลอักเสบจริงๆนี่คือแผนปัจจุบันเขาก็เลยตัดต่อมของพี่อ่ะ
ค่ะคราวนี้เนี่ยพอตัดไปแล้วอะค่ะ มันจะกลายเป็นความอันตรายถึงเรื่องใหญ่มากคือเป็นหัวใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วพี่สบายใจได้ตามแผนปัจจุบันก่อนเลยก็คือตามทฤษฎีค่ะเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะตัดต่อมทอนซิลทิ้งตามข้อบ่งชี้ที่ถูกต้อง คุณหมอก็จะสรุปว่ามันเป็นต่อมที่ไม่ทำงานค่ะต่อมที่ไม่ทำงานก็จะไม่ฆ่าเชื้อโรคแต่จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคแทนหมอก็เลยตัดทิ้งแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองในช่องคอที่ทำงานในการจับเชื้อโรคแทนต่อมทอนซิลก็มีอยู่มากค่ะ ทางแผนปัจจุบันเราบอกว่าไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยเสียภูมิต้านทานไป สรุปว่าไม่มีข้อเสีย แต่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอีก อันนี้มาจากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลศิริราช ก็คือแผนปัจจุบันโดยตรง ส่วนทางชะลอวัยเนี่ยกลุ่มหนึ่งในโลกนี้นะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแล้วก็เขาก็คิดว่าพระเจ้าจะไม่สร้างอะไรเกินมา ดังนั้นเนี่ย อะไรที่เราว่าไม่มีประโยชน์ในแผนปัจจุบันอย่างเช่นไส้ติ่งหรือทอนซิล
ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง ต่อมไทมัสที่มันค่อยๆฝ่อไปตอนเราอายุมาก ทางชะลอวัยก็ถือว่ามันมีประโยชน์แล้วก็พยายามจะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแผนปัจจุบันไปเลยก็คือตัดตัดตัดไปอะค่ะ
อืม
ก็ขอสรุปตามแผนปัจจุบันก่อนค่ะว่า ก็น่าจะไม่มีข้อเสียอย่างที่เรากังวล
ค่ะแผนปัจจุบันกับชะลอวัยก็จะมี
ว่าเราถูกตัด ก็จะมีความคิด
วิธีพิจารณากัน
ต่างกันบ้างเล็กน้อย
ต่างกันบ้างเล็กน้อยค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่เรียนชะลอวัยก็เป็นหมอนี่แหละแผนปัจจุบันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะทีนี้แล้วเชื้ออะไรล่ะคะเชื้อที่เจ็บคอเนี่ยแบบไหนที่มันจะลงไปลิ้นหัวใจได้หรือลงไตทำให้ไตวายได้เราก็ค่อนข้างกังวลแล้วอยากถามละเอียดนะคะแล้วมันมีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะ
คือเราเริ่มจากเจ็บคอมันก็จะมี2แฉกเกิดขึ้นทันทีพอเริ่มจากเจ็บคอแฉกแรกคือติดเชื้อไวรัสค่ะคือที่มีน้ำมูกใสๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแฉกที่2คือติดเชื้อแบคทีเรียถ้าเป็นไวรัสก็ยังไม่เป็นไรค่ะเจ็บคอน้ำมูกใสๆไม่มีอาการอื่นก็พักผ่อนดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเจ็บคอแล้วเหมือนกับเจ็บรุนแรงแล้วน้ำมูกเราข้นค่ะเป็นสีเขียวหรืออะไรก็ตามมันก็จะไปฝั่งของเชื้อแบคทีเรียอันนี้แหละว้าวุ่นเลยพี่เปิ้ล
ว้าวุ่นเลยค่ะแต่ทีนี้มัน ทำยังไงเราจะทราบล่ะคะว่ามัน แบคทีเรียหรือไวรัสคะที่เราติดอ่ะค่ะดร.อธิบายอีกนิดนึงเถอะค่ะข้อสังเกตค่ะ
ถ้าน้ำมูกใสๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นไวรัสอยู่แล้วถ้าน้ำมูกมันข้นมีสีเขียวอะไรเงี้ยมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบคทีเรียอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านน้ำมูกใส ไวรัส ค่ะ ซึ่งแบคทีเรียอันตรายกว่า
อันตรายกว่าค่ะจริงๆแล้วเนี่ยแบคทีเรียมันมีหลายชนิดที่ทำให้เราเจ็บคอตัวอย่างเช่นเชื้อนิวโมคอคคัสที่ทำให้เกิดปอดบวมที่เรียกว่า
โอ้
pneumonia เพราะมันเกิดจากนิวโมคอคคัสพอมันแปลงก็ pneumonia นะปอดบวมอะไรเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวคือสเตปโตคอคคัสค่ะ อาการเจ็บคอที่เกิดจากแบคทีเรียมีความสำคัญมากถึงแม้จะมีจำนวนน้อยก็ตามค่ะหมายถึงว่าปริมาณแบคทีเรียในตัวเรา เชื้อสเตปโตคอคคัสจะทำให้เกิดโรคหัวใจรูมาติกได้ซึ่ง การเจ็บคอจากเชื้อสเตปโตคอคคัสเนี่ยจะเห็นเกิดจุดหนองค่ะที่ต่อมทอนซิลแล้วก็คอแดงจัดหลังจากเจ็บคอได้ประมาณ2เดือนผู้ป่วยบางรายซึ่งประมาณ 1% ก็คือ1% เนี่ยอาจจะเกิดโรคไข้อักเสบรูมาติกซึ่งลงไปที่ลิ้นหัวใจ
โอ้ค่ะคุณยุ้ยยังบอกอีกด้วยว่ามันลงไตทำให้ไตวายได้อีกอันนี้ก็เรื่องใหญ่มากเห็นไหมคะคือคุณยุ้ยช่วยบอกทีนะคะว่าไอ้การเจ็บคอธรรมดาธรรมดาแต่ว่าไปสู่ ไตวายเฉียบพลันได้เนี่ย อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมากินยาปฏิชีวนะกินกินแล้วหยุดหยุดหายหายพักพักไป ไอ้อย่างนั้นก็จะทำให้มันเป็น
เรื้อรัง
เรื้อรังได้อีกนะคะพอเรื้อรังแล้วยังไงคะที่มันจะไปลงสู่ไตเฉียบพลันได้เนี่ยค่ะ
ใช่ คือถ้าเกิดในเรื่องไตเนี่ยมันเริ่มจากว่าไตอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียตัวสเตรปโตคอคคัสคือประมาณอาการจะเป็นประมาณว่า 1-2 สัปดาห์หลังจากการฟื้นตัวของอาการเจ็บคอค่ะแล้วจากแบคทีเรียชนิดนี้ค่ะสเตรปโตคอคคัสร่างกายเนี่ยก็จะสร้างโปรตีนขึ้นมาต่อต้านเชื้อโรคคราวนี้เชื้อตัวนี้มันหน้าตาคล้ายๆหน่วยไตเรา
ค่ะ
ร่างกายก็จะเข้าใจผิดแล้วก็ไปต้านเอาไตตัวเองเข้าค่ะแล้วก่อให้เกิดการอักเสบได้และไม่ได้เป็นทุกคนค่ะมันก็ต้องแจ็คพอตจริงๆแต่มันก็ควรจะระวังไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนอกจากบอกคุณผู้ชมแล้วถือโอกาสด้วยนะคะตัวเองก็ถือโอกาสถามไปด้วยเพราะว่าเรื่องของเราเนี่ยเยอะมากเลยคือได้ทานยาตลอดมาในเรื่องของตั้งแต่ทำงานมาแล้วเรานอนดึกนอนไม่เป็นเวลา แล้วทานแล้วทานไม่ครบอะค่ะหยุดหยุดจนทำให้ดื้อยา เกือบทุกตัวเลยนะคะยาแก้อักเสบเราดื้อหมดเลยทีนี้พอเราดื้อหมดเนี่ยค่ะ มัน เวลาเราเจ็บคอขึ้นมาอีกเนี่ย คุณยุ้ยมีอะไรแนะนำสำหรับคน ที่ดื้อยาไปหมดทุกตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ยืดเท้าความก่อนว่าเชื้อที่เรากลัวค่ะว่าถ้าเราเจ็บคอเรื้อรังแล้วมันจะลงที่ลิ้นหัวใจหรือว่าไป
ใช่
เรื้อรังจนกระทั่งที่ร่างกายต้านมันเงี้ยแล้วก็หน้าตามันดันไปเหมือนหน่วยไตเราเงี้ย คือ เชื้อตัวนี้เป็นเชื้อที่เราเรียกว่ากรุ๊ป A Streptococcus ค่ะคราวนี้ในการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยถ้าติดเชื้อกรุ๊ป A Streptococcus คุณหมอจะให้ยาในกลุ่มเพนิซิลลินค่ะเป็นกลุ่มแรกที่เราให้แต่เป็นกลุ่มแรกที่ส่วนใหญ่คนไข้จะดื้อไปแล้วเราก็ต้องมาสำรวจว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างที่จะมาจัดการฆ่าเชื้อตัวนี้โดยตรงและถั่งเช่าค่ะมีงานวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Journal Med Microbial ปี 2005 ค่ะเป็นการทดลองในหนูทดลองพบว่าถั่งเช่าเนี่ยป้องกันหนูทดลองติดเชื้อกรุ๊ป A Streptococcus ได้การทดลองนี้น่าสนใจมากเลยค่ะเขาให้หนูทดลองกินถั่งเช่าไปก่อนเป็นเวลา3วันจากนั้นก็เอาหนูกลุ่มที่กินถั่งเช่าเนี่ยมาใส่ในตู้แล้วเขาก็พ่นเชื้อตัวนี้ค่ะ Streptococcus กรุ๊ป A เข้าไปในตู้เลยเลียนแบบคนที่ติดเชื้อจากอากาศคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าคนที่ขึ้นเครื่องบินหรือคนที่อยู่ในห้องที่มีผู้ติดเชื้อปรากฏว่าหนูไม่ติดเชื้อค่ะ แล้วแต่ว่าหนูได้รับเชื้อจากนั้นเนี่ยให้หนูกินถั่งเช่าวันเว้นวันปรากฏว่าหนูทั้งหมดเนี่ยรอดตาย 100%
โอ้โห น่าตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ดูจะมีความหวังเชื่อจากการวิจัยอันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เรายังมีเรื่องสำคัญรอที่จะบอกคุณผู้ชมอยู่ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเบรกที่ 2 สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip อาการเจ็บคออาจนำไปสู่โรคร้ายแรงอื่น ๆ เช่นลิ้นหัวใจรั่ว หรือไตวายเฉียบพลัน ควรได้รับการดูแลโดยเร็ว สารสกัดในธรรมชาติหลายชนิด มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อในวงกว้าง อย่างเช่น ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ และเบต้ากลูแคน